สาระน่ารู้เกี่ยวกับกระดูกมนุษย์ จัดทำโดยนางสาวเนตรหทัย ชัยชา รหัสนักศึกษา 670276 กระดูกมนุษย์ โครงกระดูกมนุษย์เป็นโครงประกอบภายในร่างกาย ประกอบไปด้วยกระดูกชิ้นต่างๆ ในร่างกาย ซึ่งเชื่อมต่อกันด้วยโครงสร้างข้อต่อ เอ็น กล้ามเนื้อ กระดูกอ่อน และอวัยวะต่างๆ กระดูกในมนุษย์ผู้ใหญ่มีประมาณ 206 ชิ้น และคิดเป็นประมาณ 20% ของน้ำหนักร่างกาย อย่างไรก็ดีจำนวนของกระดูกอาจแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล โครงกระดูกประกอบไปด้วย 1. โครงกระดูกแกน 2. โครงกระดูกรยางค์ โครงสร้างโครงกระดูกแกน โครงกระดูกแกนในผู้ใหญ่ประกอบด้วยกระดูกจำนวน 80 ชิ้น ซึ่งวางตัวระแนบกลางของลำตัว ได้แก่ กะโหลกศีรษะจำนวน 22 ชิ้น กระดูกหูจำนวน 6 ชิ้น กระดูกไฮออยด์จำนวน 1 ชิ้น กระดูกสันหลังจำนวน 26 ชิ้น กระดูกซี่โครงจำนวน 24 ชิ้น กระดูกอกจำนวน 1 ชิ้น ต่อมาจะเป็นโครงสร้างกระดูกรยางค์ กระดูกรยางค์ในผู้ใหญ่จะมีทั้งหมด 126 ชิ้น ซึ่งจะอยู่ในส่วนแขนและขาของร่างกายเพื่อช่วยในการเคลื่อนไหว โดยจะแบ่งออกเป็น 6 ส่วนได้แก่ กระดูกส่วนไหล่ 4 ชิ้น กระดูกแขน 7 ชิ้น กระดูกมือจำนวน 54 ชิ้น กระดูกเชิงกราน 2 ชิ้น กระดูกขา 8 ชิ้น กระดูกเท้าจำนวน 52 ชิ้น หน้าที่โครงกระดูก โครงกระดูกมีหน้าที่สำคัญหลายประการ ได้แก่ ค้ำจุนโครงสร้างของร่างกาย เป็นที่ยึดเกาะของกล้ามเนื้อและเอ็นต่างๆสำหรับการเคลื่อนไหว ป้องกันอวัยวะภายในที่สำคัญ เช่น กะโหลกศีรษะที่ห่อหุ้มสมอง หรือซี่โครงป้องกันปอดและหัวใจจากการกระทบกระเทือน เป็นแหล่งผลิตเม็ดเลือดที่สำคัญ เป็นแหล่งเก็บสะสมแคลเซียมที่สำคัญของร่างกาย โดยการควบคุมฮอร์โมนและวิตามิน B3 เกร็ดความรู้ โครงกระดูกมนุษย์สามารถแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ได้แก่ โครงกระดูกแกนและโครงกระดูกรยางค์ กระดูกจะติดต่อกับกระดูกอีกชิ้น และประกอบเข้าด้วยกันเป็นโครงกระดูกด้วยเอ็นและกล้ามเนื้อเป็นส่วนใหญ่ ยกเว้นในกระดูกโคนลิ้น ซึ่งเป็นกระดูกที่ไม่ติดต่อกับกระดูกชิ้นอื่นๆ โดยตรงแต่จะยึดไว้ในบริเวณส่วนบนของคอหอยด้วยเอ็นและกล้ามเนื้อใกล้เคียง กระดูกชิ้นที่ใหญ่ที่สุดในมนุษย์คือกระดูกต้นขา ฟีเมอร์ ในขณะที่กระดูกชิ้นเล็กที่สุดคือกระดูกโกลน ซึ่งเป็นกระดูกของหูชั้นกลางชั้นหนึ่ง โรคเกี่ยวกับกระดูก โรคที่เกี่ยวกับโครงกระดูกจะส่งผลต่อความแข็งแรงและความสามารถในการเคลื่อนไหวของร่างกายโดยตรง ความผิดปกติของโครงกระดูกที่พบบ่อยคือกระดูกหัก ซึ่งเกิดจากการที่กระดูกได้รับแรงที่มากเกินไป ซึ่งอาจเป็นเพียงกระดูกที่หักอยู่ภายใน หรืออาจมีส่วนใดส่วนหนึ่งของกระดูกที่โผล่พ้นผิวหนังขึ้นมาก็ได้ ในกรณีร้ายแรง นอกจากนี้ ภาวะกระดูกหักยังพบได้ง่ายในผู้ป่วยโรคกระดูกพรุน ซึ่งมักพบในผู้สูงอายุและสตรีวัยหมดประจำเดือน โรคของกระดูกที่จัดว่าร้ายแรงได้แก่ เนื้องอกและมะเร็งของกระดูก โรคเกี่ยวกับกระดูกที่พบบ่อย 5 โรคที่เกี่ยวกับกระดูก 1. กระดูกพรุน กระดูกเปราะบางและหักง่ายจากการลดลงของมวลกระดูก 2. ข้อเข่าเสื่อม กระดูกอ่อนผิวข้อเข่าเสื่อมทำให้เจ็บปวดและเคลื่อนไหวลำบาก 3. โรคกระดูกเสื่อม กระดูกอ่อนในข้อเสื่อมและสึกหรอ 4. กระดูกทับเส้น หมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาท 5. ออฟฟิศซินโดรม หรือการใช้กล้ามเนื้อซ้ำๆในท่าทางที่ไม่เหมาะสม ทำให้ส่งผลต่อเนื้ออักเสบและปวดได้ การดูแลรักษากระดูก ในวัยเด็ก อาหารควรเน้นอาหารที่มีแคลเซียมสูง เช่น นม โยเกิร์ต วิตามิน รับประทานปลาแซลมอน ปลาทูน่า หรือออกแดดช่วงเช้า การออกกำลังกายควรเป็นการวิ่ง กระโดดเชือก เล่นกีฬา 2. ในวัยรุ่นพฤติกรรมเสี่ยงควรหลีกเลี่ยงคาเฟอีน น้ำอัดลม บุหรี่ และแอลกอฮอล์ ควรทานแคลเซียมปริมาณ 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน ออกกำลังกายเช่นวิ่ง ปั่นจักรยาน และยกน้ำหนัก 3. ในวัยกลางคนพฤติกรรมเสี่ยง ลดกิจกรรมเลี่ยงการบาดเจ็บ ตรวจสุขภาพเป็นประจำ ความหนาแน่นของกระดูกเป็นประจำ การออกกำลังกาย เดินเร็ว โยคะ และยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ในวัยสูงอายุ อาหาร แคลเซียมจากนม เต้าหู้ ถั่ว การออกกำลังกายเป็นการเดินเร็ว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปของเราจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนนะคะ